อันยอง สวัสดีครับทุกคน วันนี้โอติ่งป้ายยาขอเสนอ ชินบี เมนแดนซ์เสียงดีจาก GFRIEND สู่รุกกี้ BBG เรื่องราวน่าสนใจของพี่บี สาวน้อยลึกลับที่ภายนอกอาจจะดูเย็นชา แต่จิตใจดีจะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลย ล่าสุดวันที่ 31 มกราคม 2023 BBG ได้คัมแบ็กด้วยการปล่อยมินิอัลบั้มชุดที่ 3 VarioUS ซึ่งนำไปเพลงไตเติ้ล PULL UP อย่าลืมไปรับชมมิวสิกวิดีโอและสตรีมเพลงในอัลบั้มกันด้วยนะครับ ก่อนจะรับชมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโอติ่งนะครับ ชินบีหรือชื่อจริงฮวังอึนบี เกิดวันที่ 3 มิถุนายน 1998 ที่ชองจูเกาหลีใต้ เธอมีพี่ชายหนึ่งคน ชื่อฮวังจองอู ฮวังอึนบีเป็นเด็กกิจกรรม โดยสมัยที่เรียนที่โรงเรียนประถมวอนพยอง เธอได้เป็นประธานชั้นเรียนตั้งแต่ป .1 จนถึงชั้นป .5 รวมถึงได้เป็นประธานรุ่น และรองประธานสมัยป .6 อีกด้วย ในช่วงวัยเด็กชินบียังเคยได้เป็นนางแบบเด็กของสินค้าเสื้อผ้าเด็ก และได้ฉายแววความสามารถของการเต้นตั้งแต่ชั้นประถม โดยทีมเต้นของเธอได้เดินสายไปออกรายการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการไปเต้นเพลงเกิร์ลกรุ๊ปของ SES
저는요. 인숙 오빠, 제가 이따 명함 하나 드릴 테니까 이번 주말에 3대3 미팅 어때요?
หรือการไปเต้นเพลงของวงบอยกรุ๊ปอย่าง Big Bang
안녕하세요. 저는 10살 황은비입니다. 저는 항상 저도 모르게 이런 표정을 짓고 있어서 항상 눈이 아파요.
ซึ่งจากการได้เข้าร่วมการฝึกเต้นทำให้เธอได้รู้จักกับจองอึนบี เพื่อนสาวที่อายุไล่เลี่ยกัน โดยอึนบีได้เตรียมตัวสำหรับการเดบิวต์ตั้งแต่ช่วงชั้นประถมทำให้ร่างกายและจิตใจเริ่มหมดไฟอ่อนล้าและมีความคิดอยากจะยอมแพ้ แต่อย่างไรก็ตามด้วยการ support จากพ่อ เธอจึงเริ่มต้นการเป็นเด็กฝึกอีกครั้งหนึ่ง สมัยอยู่ชั้นม.ต้น โดยเริ่มต้นจากการเป็นเด็กฝึกของค่าย Big Hit Entertainment ราวๆ 2 ปี ก่อนจะย้ายไปอยู่ค่าย Low End Entertainment และสุดท้ายก็ได้ไปอยู่กับค่าย Source Music เป็นเวลาประมาณ 1 ปี ก่อนที่เธอจะได้เดบิวต์กับยอจาชิงกู โดยในตอนแรกเธอเกือบได้ใช้ชื่อ stage name ว่า Chloe และ Ruby แต่เนื่องจากชื่อ stage name และชื่อวงเป็นภาษาเกาหลี เธอจึงได้ใช้ stage name ว่าชินบี ซึ่งมีความหมายว่าหญิงสาวที่มีเสน่ห์ลึกลับ แม้ว่าในภายหลังเธอได้เปิดเผยว่าไม่ชอบชื่อนี้เท่าไหร่ โดยชินบีจะมีตำแหน่งเป็น sub vocal และ main dancer ของวง เชื่อว่าหลายคนคงได้รู้จักกับวงยอจาชินกูหรือ GFRIEND กันแล้ว ไม่มากก็น้อยสำหรับใครที่อยากรู้เรื่องราวของเส้นทางวง GFRIEND สามารถไปดูได้ที่คลิปโอติ่งเล่าเรื่องตำนานการเดินทางของแก๊งลูกหมูทั้ง 6 หลังจากที่มีการประกาศยุบวง GFRIEND จากค่าย Source Music สาวๆทั้ง 6 คนก็ได้แยกย้ายกันไป เส้นทางใหม่ๆ โดย 3 สาวอึนฮา ชินบี และออมจี ออกจากค่าย Source Music และเซ็นสัญญากับทาง BPM Entertainment หรือ Big Planet Made และก็มีการประกาศถึงการเตรียมตัวเดบิวต์ตั้งแต่ช่วงปลายปี 2021 โดยวันที่ 7 ตุลาคม 2021 ก็ได้มีการปล่อยทีเซอร์แรกของสมาชิกแต่ละคนก่อนที่ต่อมาวันที่ 8 ตุลาคม ก็มีการเปิดเผยชื่อวงอย่างเป็นทางการในชื่อ BBG พร้อมกับเปิดช่องทางการติดตามอย่างเป็นทางการ และได้ปล่อยรูปโปรไฟล์ของทั้ง 3 คนโดยวันที่ 21 มกราคม 2022 ก็ได้มีการประกาศชื่อแฟนคลับอย่างเป็นทางการในชื่อนาบีซึ่งพ้องเสียงกับคำว่านาบีที่แปลว่าผีเสื้อ โดยคำว่านาแปลว่าฉัน และคำว่าบีที่ใช้ตัว V มาจากอักษรแรกของชื่อวง BBG สื่อความหมายถึงแฟนๆและวง BBG ที่จะโบยบินไปด้วยกันราวกับผีเสื้อ ก่อนที่ต่อมาวันที่ 9 กุมภาพันธ์ BBG จะได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการด้วยการปล่อยมินิอัลบั้มแรก Beam of Prism ซึ่งจะประกอบไปด้วยเพลง 7 เพลงนำมาด้วยเพลงไตเติ้ล Bop Bop
이게 Just feel the music pop up, that's right. 빠르게 뛰는 my heart.
พวกเธอได้เดบิวต์ stage แรกผ่านรายการ M Countdown วันที่ 10 กุมภาพันธ์ และใช้เวลาเพียง 7 วัน ก็สามารถคว้า First Win จากรายการ Show Champion และอีกหนึ่งถ้วยจากรายการ M Countdown ก่อนที่ต่อมา BBG จะได้เข้าร่วมรายการ Queendom Season 2 ในรายการนี้ชินบีได้โชว์ความเป็นวายร้ายให้เราได้เห็น โดยเฉพาะประโยคเด็ดที่ได้กลายเป็นไวรัลในช่วงนั้นอย่าง
저기요, 여름아, 여름아. 선배님이 안 있을까?
อีกทั้งความเบ้ปากมองบน กวนโอยสไตล์ชินบี ก็ได้ตกคนเข้าด้อมนาบีมากมาย โดยในรายการเธอได้อยู่ในยูนิตเต้นร่วมกับออมจี และแสดงเพลงร่วมกับเซียวถิง ดายอน และฮิคารุจากเคปเลอร์ ภายใต้ยูนิต KBG ซึ่งแสดงเพลงใหม่ในเพลง Purr ซึ่งสุดท้าย BBG ก็จบอันดับที่ 3 ในรายการ ใครยังไม่ได้ดูสามารถรับชมซับไทยกันได้ทางวิวหรือดูคลิปบทสรุปรายการในช่องโอติ่งได้ ต่อมาวันที่ 26 เมษายน BBG ปรากฏตัวในรายการ Grammys Global Spin ซึ่งเป็นซีรีส์วิดีโอของ The Recording Academy โดยเน้นถึงศิลปินที่มีเอกลักษณ์จากทั่วโลก โดยทั้ง 3 คนแสดงเพลง Bop Bop ที่ดงแดมุนดีไซน์พลาซ่าในกรุงโซลทำให้ทั้ง 3 คนเป็นเกิร์ลกรุ๊ป K-pop วงแรกที่เข้าร่วมในซีรีส์นี้ ต่อมาในวันที่ 6 กรกฎาคม 2022 BBG ก็ได้คัมแบ็กครั้งแรกด้วยการปล่อยมินิอัลบั้ม Summer Vibe นำเพลงไตเติ้ล Love It
I love it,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  I love it.
ตามมาด้วยการปล่อยซิงเกิล Rum Pum Pum ดิจิตอลซิงเกิลแรกของ BBG ซึ่งเป็นโปรเจกต์จาก Universe Music
날개로 씻은 네 쏠려.
นอกจากผลงานเพลงกับวงแล้ว ชินบียังได้มีผลงานซิงเกิลเพลงอื่นๆ ตั้งแต่ช่วงสมัยอยู่กับวง GFRIEND แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเพลง I'll Be There เพลงจากรายการเด็ก The Fairies in My Arms
늘 이대로 영원히
เพลง Confession ร่วมกับชีจิน ซึ่งเป็นเพลงประกอบซีรีส์ Cinderella and Four Knights
이런 나의 맘 받아주겠니? 몰랐어 내가 이럴 줄은.
네가 내
เพลง Like a Dream เพลงประกอบซีรีส์โดโดซอนซอนลาลาซอน
듯해 마치 넌 꿈인 듯해 내가 그려왔었
เพลง Be Yourself เพลงประกอบการ์ตูนเด็กของ Tooniverse เรื่อง ชินบีอพาร์ตเมนต์
너너너너너너 신비는 신비로 멋져라
เพลง Lovable เพลงประกอบซีรีส์ A Love So Beautiful
사랑스러워 네가 그림자와 뒷모습까지 사랑스러워 나에게만 사랑스럽기
ชินบียังมีส่วนร่วมในการแต่งเพลงของ GFRIEND ด้วยไม่ว่าจะเป็นเพลง Hope จากอัลบั้ม Fever Season
눈이 부시진 않아도
เพลง Secret Diary จากอัลบั้ม Walpurgis Night ที่เธอได้ร่วม compose และเขียนเนื้อเพลงรวมถึงเป็น sub-unit ย่อยของเยรินและชินบีอีกด้วย
Just a feeling so amazing 더 가까이 1, 2, 3 and say my name 확실히
ผลงานร่วมร้องและแสดงกับศิลปินอื่นเช่นเพลง Wild Thing ในยูนิตพิเศษของ SM Station ร่วมกับ Silky Red Velvet ชองฮาและโซยอน ยอจาไอดอล
내가 있는 어디라도 멋진 wow
สเตจพิเศษเพลง Be Mine ในงาน 2016 KBS Song Festival ร่วมกับ Silky Red Velvet โมโม Twice ยูจอง วิกิมิกิ และชองฮา
왔잖아 네 사랑은 긴 이별을 내가 널 사랑해.
Sistar Special Stage ในรายการ Music Bank ร่วมกับเอลกี้ CLC จีโฮและจือวี Twice ในเพลง Loving You
너 때문에 그래 먼저 말하기 싫은데
2020 KBS Song Festival Special Stage To Be To You ในเพลง Boss ของ NCT U ร่วมกับ You Are Oh My Girl ริวจิน อิจีและควอนอึนบี
내가 손대면 뭐든지 가지게 돼 나의 온기 손끝 내가 널 이끄는 boss 내가 널 움직인 player 내가 널 이끄는 boss.
ผลงานอื่นๆที่น่าสนใจเช่น Artist of the Month ของช่อง Studio Choom โดยเธอแสดงเพลง Tap In ผลงานเต้น cover เพลง Sweet But Psycho ทางช่อง M2 ร่วมกับมินามยอง โดยปัจจุบันมียอดวิวเกิน 20 ล้านวิวเข้าไปแล้ว
Gun kinda crazy, she's poison but tasty. Yeah, people say run, don't walk away.
ผลงานในรายการสำหรับเด็ก The Fairies in My Arms ในบทบาทของชอวิงซึ่งบรรดาเด็กๆรู้จักเธอในนามชอวิงมากกว่าชื่อชินบีซะอีก ในเดือนตุลาคม 2018 ปรากฏตัวในรายการ The King of Masked Singer ภายใต้หน้ากาก Fan Dance Girl ซึ่งเธอปรากฏตัวเป็นคนที่ 4 ตามหลังสมาชิกของ GFRIEND อย่างยูจู อึนฮา และออมจี
혜성이 되어 저 하늘을 날아봐.
장 바구니에 넣 게 될까?
เป็นพิธีกรในรายการ Style Me ซีซั่น2เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์เสื้อผ้าเอวิสุเรื่องไม่รู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของชินบี เธอสนิทกับมุนบินแอสโตรตั้งแต่ยังเด็ก เพราะเป็นเพื่อนบ้านกัน อีกทั้งยังเป็นสมาชิกอีกหนึ่งคนที่จบจากโซปาซึ่งเธออยู่ในกลุ่ม 98 Line Idols ที่สนิทกับไอดอลปีขานหลายคนไม่ว่าจะเป็นออมจี พิงกี้ มุนบินแอสโตร ซึ่งกวานเซเว่นทีนและเธอยังเป็นเพื่อนสนิทกับอึนซอ อูจูซอนยอ และดาฮยอนทไวส์อีกด้วย ในช่วงปี 2012 เธอเคยเล่น MV เพลง I'm Da One ของโจควอนร่วมกับสมาชิกของ BTS บางคนมาแล้วด้วย role model ของเธอคือ CL และบอกด้วยว่าเธอชื่นชอบ Crush และ Zion T อีกทั้งยังเป็นแฟนคลับของ Big Bang และชื่นชอบ G-Dragon มากๆ ชินบีเป็นคนที่ชอบกิจกรรมผาดโผนโดยเฉพาะการเล่นบันจี้จัมป์และพาราไกเดอร์
언니 재밌어?
ความสามารถพิเศษอีกหนึ่งอย่างของเธอคือ การหมุนข้อมือ 360 องศา
한번 돌리시고요. 반대로 한 번 더 돌리시고요. 90도로 한 번 더 돌리시고요. 반대로 한 번만 더 돌려. 우와! 아니 이건 봤는데도 다시 한 번.
แฟนๆจะบอกได้ว่าเธอเป็นเหมือนสุนัขบีเกิลเพราะว่าภายนอกดูเย็นชา แต่เป็นคนที่บุคลิกสดใสและร่าเริง บุคลิกของเธอแสดงให้เห็นถึงความซึนเดเระ เธอเป็นคนที่มักจะทำเฉยเมย แต่ก็ใส่ใจทุกรายละเอียด member ในวงยังบอกได้ว่าบทบาทของเธอเหมือนกับคุณพ่อ ซึ่งทำเป็นไม่สนใจ แต่ก็ดูแลทุกคน และคอยทำหน้าที่ซ่อมของทุกอย่างที่พังให้กับ member ในวงด้วย เธอยังเป็นคนที่แทบจะไม่มีน้ำตาให้เห็น ขณะที่ member GFRIEND ร้องไห้ เธอมักจะเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ร้องไห้ตาม และมักจะดูคนอื่นร้องไห้และหัวเราะแทน แต่อย่างไรก็ตามวันที่วงได้ที่หนึ่งในรายการ The Show เธอกลับร้องไห้ไม่หยุดและแฟนๆได้เห็นชินบีร้องไห้เป็นครั้งแรก โดยต่อมาเธอได้ร้องไห้ในคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกที่จัดขึ้นในปี 2018 ด้วย นอกจากนี้เธอยังได้บอกด้วยว่าเธอได้ออกจากห้องไปพร้อมกับน้ำตา ในวันที่มีข่าวการยุบวงของ GFRIEND ชินบีเกลียดการทำเอ็กโยหรือแอบแบลมากๆ
내 마음속에서!
신비 귀엽지? 둘, 셋.
เธอเป็นหนึ่งใน member ที่มีใบขับขี่รถยนต์ เธอไม่ชอบสวมรองเท้าส้นสูง ในระหว่าง Showtime มามามู X GFRIEND เมื่อมีการถ่ายทำภารกิจทำ MV แลกเปลี่ยนเพลงกับมามามู เธอแสดงให้เห็นว่าเธอไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับรองเท้าส้นสูงได้
괜히 앉았어. 못 일어나겠어.
바닥에 자꾸 힐이 들어가.
เธอมีชื่อเล่นว่าฮวางการู ซึ่งเป็นชื่อที่ได้มาจากการที่เธอมักจะใส่ของในกางเกงหรือกระโปรงให้เป็นเหมือนกับกระเป๋าอีกหนึ่งใบ อีกทั้งยังมีฉายาว่าเป็น photographer ชินบี เธอเป็นสมาชิกที่ถ่ายรูปให้กับวง GFRIEND มากที่สุด ไม่เพียงแค่ถ่ายภาพเก่งเท่านั้น แต่ยังมีข้อมูลในด้านเทคนิคการจัดมุมกล้องได้ดีอีกด้วย เมื่อสมาชิกทุกคนถ่ายรูปเซลฟี่ คนที่ได้ถือกล้องบ่อยสุดก็คือชินบีนั่นเอง อีกหนึ่งฉายาของเธอก็คือสาวซูชิ ซึ่งเป็นชื่อเล่นที่อึนฮาตั้งให้ เมื่อพวกเธอต้องการทานอาหารว่างตอนดึกและมีคำถาม อาหารที่เธอเลือกมักจะเป็นซูชิ หลายคนบอกว่าเธอมีความคล้ายกับเจสสิก้า Girls' Generation อีกทั้งหลายคนก็บอกว่าสไตล์โดยรวมของเธอคล้ายกับฮโยมินทีอาร่ามากกว่า และมีบางคนที่ให้ความเห็นว่าเธอมีความคล้ายกับมุนมยอน มามามู เนื่องจากภาพลักษณ์ที่ดูเป็นผู้ใหญ่ หลายคนประหลาดใจไม่ได้รู้ว่าเธอเกิดในปี 1998 และแก่กว่าออมจี มักเน่น้องเล็กของวงแค่ 2 เดือนเท่านั้น เธอมักจะสวมกางเกงขายาวในระหว่างการเดินทางไปสนามบินหรือรายการเพลงมากกว่าคนอื่นเมื่อเทียบกับสมาชิกวง แม้แต่ในวันที่สมาชิกทุกคนได้สวมกางเกงสั้นหรือกระโปรงสั้น เธอก็เป็นคนเดียวที่สวมกางเกงขายาว และชอบเสื้อผ้าสีดำหรือโทนสีเข้ม ความรักจากแฟนคลับเป็นสิ่งที่พิเศษมากสำหรับเธอ เธอมักแสดงความรักต่อแฟนๆ โดยปฏิบัติกับพวกเขาเหมือนเป็นเพื่อนสนิทมากกว่าความสัมพันธ์ระหว่างแฟนคลับกับคนดัง โดยเมื่อเราได้ดูวิดีโอในงาน fansign ซึ่งแฟนๆอัปโหลดบนโซเชียล จะได้เห็นว่าเธอมักจะหยอกล้อแฟนๆ เหมือนเป็นการทะเลาะกับพวกเขามากกว่า ซึ่งก็มีทั้งคลิปที่ชินบีขอให้แฟนคลับถ่ายรูปตัวเอง คลิปที่เธอจับได้ว่าแฟนคลับแอบถ่ายสมาชิกคนอื่น รูปผู้จัดการของเธอที่บอกให้แฟนคลับรีบออกไปหลังจากหมดเวลา แต่เธอได้บอกผู้จัดการว่าให้รอก่อนเพื่อให้แฟนคลับพูดให้จบ รวมถึงได้มีเหตุการณ์ที่ได้ถามผู้จัดการว่าทำไมถึงดึง Post-it ที่แฟนๆมอบให้เธอออกไป และได้ขอ Post-it คืน มีแฟนคลับบางคนพยายามยื่นจดหมายให้เธอ แต่ถูก manager ห้ามเอาไว้ ชินบีเลยหยุดและเอื้อมไปหยิบจดหมายด้วยตนเอง อีกทั้งได้ไปถ่ายรูปกับแฟนคลับที่นั่งรถเข็นมาด้วย แม้ว่าเธอถูกมองว่าเป็นคนเย็นชา แต่ว่าสิ่งเหล่านี้เองทำให้เห็นแล้วว่าเธอเป็นคนที่ใจดีแค่ไหน เธอเลือกตีนไก่ที่เผ็ดที่สุดในโลก เป็นอาหารที่เธออยากกินก่อนตาย เธอมักมีส่วนร่วมในการทำมกบังอยู่บ่อยครั้ง และเป็นสมาชิกคนเดียวของ GFRIEND ที่ร่วมรายการเนียมเนียมของเยรินถึง 2 ครั้ง เราจะได้เห็นการถ่ายทำมกบังร่วมกับโซวอนและเยรินด้วยใน V Live คลิปการมกบังของเธอร่วมกับอึนฮายังมียอดวิวเกินกว่า 2 ล้านครั้ง เธอเป็นแฟนคลับตัวยงของรายการ Infinite Challenge โดยความฝันของเธอคือการเป็นแขกรับเชิญในรายการ Perfect Sense ของ Infinite Challenge ชินบีเลี้ยงสุนัขด้วยหนึ่งตัวชื่ออังโกะและเปิด Instagram ของน้องด้วยใน IG
제 낯가려.
และเราสามารถติดตาม IG ของชินบีกันได้ ตามที่ขึ้นนี้ได้เลย ล่าสุดวันที่ 31 มกราคม 2023 VIVIZ ได้ comeback ด้วยการปล่อยมินิอัลบั้มชุดที่ 3 VarioUS ซึ่งนำเพลงไตเติ้ล PULL UP อย่าลืมรับชม MV และสตรีมเพลงทุกเพลงในอัลบั้มกันด้วยครับ
얘기 그만 떠들어. I'm sick of your lies. You know me 다 알잖아.
달리 내가 조금 바빠서.
เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของชินบี BVG นี่เป็นแค่ข้อมูลส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เรารวบรวมมา ใครเป็น buddy หรือนาบีก็เอาใจช่วยและ support ชินบีกับวง VIVIZ กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน และฝากช่องทางการติดตามของเราโอติ่งทุกช่องทางด้วยนะครับ อันยอง